ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง fifty with Meow ขอกาแฟนิดนึง อืม เหมียวเองนะ คนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุ ห้าสิบ ตอนนี้เกษียณมาได้ หนึ่ง ปีแล้วค่ะ วันนี้จะคุยเรื่องอะไรนะเหรอ วันนี้ก็จะคุยเรื่องที่เราไปเที่ยวมานี่เอง นี่แหละ จุดประสงค์หลัก ที่ลาออก อยากเที่ยว เออ อยากได้ไปไหนมาไหน อยากไปเที่ยวชิลๆ รอบนี้ก็เลยจัดไปเลยค่ะ จากระยองไปชุมพร มาเมาท์มอยเรื่องทริปนี้กันซะหน่อย ทริปนี้เราโดยสาร อ่า เขาเรียกว่าระบบขนส่ง อืม ระบบขนส่งสาธารณะ มาดูว่าเราไปยังไงนะ จากระยองไปชุมพร ไกลโขอยู่ดี ขับรถไปบ่ไหวนะคะ ขับรถคนเดียวไม่ไหวไม่ไหว เหนื่อยเหนื่อย เออ ถ้าขับรถไปคงต้องนอน ต้องมีพักที่หนึ่งอ่ะ เออ เรา เราไม่สามารถขับไปได้ไกลขนาดนั้นนะ อ่า เราก็คือเริ่มต้นจาก อ่า ที่บ้านเราเนาะ ทางระยองฝั่งนี้ก็เข้ากรุงเทพ รถมินิบัส อืม รถมินิบัส หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถูก เอ้ย ถูกมาก แต่เราก็จองไว้ล่วงหน้านะ เพราะว่าถ้าเราไม่จองล่วงหน้าเราไปซื้อตั๋วบางทีเที่ยวน้ำมันเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เราก็จองไว้ก็เป้ใบหนึ่ง แบกไป เป้ใบหนึ่ง กระเป๋าสะพายใบหนึ่ง ยัดของทุกสิ่งอย่าง หนักพอสมควร หนักอึ้งพอสมควร แต่เราชอบใช้เป้นะ ถ้า ถ้า ถ้าเราเดินทางแบบนี้ เพราะว่ามันมีความคล่องตัวสูง อืม มันไม่มานั่งเกะกะลากกึกกักกึกกักกึกกักอะไรประมาณนี้หรือหิ้วนะ หิ้วไม่ไหว อ่า ก็เราก็เพิ่งรู้ว่ารถ อ่า บริษัท อ่า บริษัทไอ้รถ รถเมล์ รถตู้ รถบัสอะไรเนี่ย เออ บริษัท บริษัทรถน่ะ ของที่บ้านเรา เขาไปส่งที่สถานีกลางบางซื่อด้วย โอ้โห ถือว่าโชคดีมาก ก็คือเราไม่ได้ต้องต่อรถอะไรเลย ก็คือรถก็ไปส่ง รถตู้ก็ไปส่งหน้าสถานีกลางบางซื่อเลย เราก็เข้าไปใน อ่า สถานีรอ เพราะว่าเราไปถึงน่าจะประมาณ อืม บ่ายสามอะไรประมาณนี้นะ เออ ประมาณ ประมาณบ่ายสาม เพราะว่ารถเราก็จะออกก็ประมาณ อ่า ห้าโมง เออ ห้าโมงก็ไปนัดเจอเพื่อนที่นู่นเนาะ เพราะว่า อ่า เราไปชุมพรเราก็คือเราไปกับเพื่อน แล้วก็ส่วน อ่า รถไฟ รถไฟที่เราไปเนี่ย เราซื้อตั๋วล่วงหน้าไว้เกือบ เกือบเดือนนะ อืม เพราะว่าเรากลัวไง กลัวว่าเราจะ อ่า ไม่มีที่อะไรอย่างเงี้ย เพราะเรารู้ว่าคนทางใต้เขาใช้ เขาใช้รถไฟกันเยอะเนาะ เขาใช้รถไฟเยอะ แล้วก็ยิ่ง อ่า เราไป เขาเรียกว่ารถ รถตู้นอนอ่ะ เออ รถตู้นอน อ่า ชั้นสอง อืม ก็ จากกรุงเทพอภิวัตรไปชุมพร เก้าร้อยสิบเก้า บาท อืม เก้าร้อย เก้าร้อยสิบเก้า บาท อ่า แต่จะบอกว่ามัน มันสบายมาก เออ คือมันนอนไง <laughs> เรา เราไม่ชอบรถทัวร์นะ ถ้านั่งทางไกลมันเมื่อย มันเมื่อย มัน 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 มันแบบเอนเออย่างเงี้ย แล้วมันก็เมื่อยขา แล้วมันก็เหมือนแบบเลือดลงขา มันบวม ถ้าบวม ถ้าแบบนอนนี่คือชิลเลย เออ ชิล ชอบ ชอบมากเลย อืม ก็ไปกันสามคนนะ เพื่อนแล้ว อ่า มีเรามีเพื่อน แล้วก็มีสามีของเพื่อนก็ไปด้วยกัน โอ้ ทุกคน happy enjoy กับทริปมากแบบว่า อ่า เราน่ะเคยใช้บริการรถ รถ รถ อ่า ตู้นอนอยู่ เพราะว่าเราเคย เราเคยไปทางอีสานน่ะ เออ ก็ ก็จากกรุงเทพไปทางอีสานเราก็มี มี มีได้ใช้อยู่บ้าง อุ๊ย ไม่ใช่ ครั้งนี้ครั้งที่สอง เออ ไม่ได้บ่อยก่อนหน้าหรอก ถ้าเป็นสมัยก่อนนะนั่งรถอะไรนะ เขาเรียกว่ารถหวานเย็น <chuckles> รถ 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 รถไฟฉึกกระฉักหวานเย็น สมัยโบราณ เออ เออ นั่นแหละ ก็ยอมรับเลยก็คือ เอ่อ สถานีเขาก็สะอาดสะอ้านเนาะ ใหญ่โตแบบ คือเป็น ไปนั่งรอได้อะ มีของกิน มีอะไรห้องน้ำก็เยอะแยะ แล้วก็ระบบก็ถือว่าเขาก็จัดการใช้ได้นะ อืม เวลา เรื่องเวลาการรถไฟเขาพัฒนา อืม เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยเดี๋ยวนี้มันมีรางคู่กันเยอะด้วยเนาะ ก็ทำให้เขาควบคุมเวลาได้ ก็เรานั่งจาก เออ เราออกจากกรุงเทพอะ ก็ประมาณ ห้าโมงเย็น ก็ไปถึงนู่นประมาณก่อนเที่ยงคืน ก่อนเที่ยงคืน ก็ค่อนข้างตรงเวลา ตรงเวลาเลย เออ ก็พอไปถึงที่นู่น อ่า พี่สาวเพื่อนก็มารับเนาะ แล้วก็ไปเที่ยว ไป อ่า พี่สาวเพื่อนก็พาไปเที่ยว อ่า เราไปอยู่ที่นู่นประมาณ สี่ วัน ห้า วันน่ะ ประมาณ ประมาณเนี้ย อืม นอนประมาณ สี่ คืนนะ ก็ไปชุมพรขาดไม่ได้ ก็ต้องไปทานขนมจีน ไปกินขนมจีน เออ ก็ลัดเลาะเข้าไปกินขนมจีนร้านอยู่ใน ในป่า <chuckles> ไม่ใช่ก็อยู่ในหมู่บ้านน่ะ เออ เป็น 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 เป็นแบบสวนปงสวนปาล์มเนาะ เยอะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็อร่อยนะ เรามองว่า อ่า อาหารรสชาติอาหารของคนชุมพรน่ะ เขาจะเป็นอาหารใต้ก็จริง แต่เขายังไม่แรง เขาจะยังไม่เข้มข้น ยังไม่เผ็ด ยังไม่จี๊ด ยังไม่แบบ ไม่เค็ม เท่าทางแบบทางไปทางใต้ลงไปทางอย่างทางนครหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า เขาจะมีความออกหวานเหมือนออกมาทางเพชรบุรีหน่อย นี่คือใน ในความรู้สึกของเรานะว่าอาหารชุมพรจะเป็นลักษณะอย่างนั้น ซึ่งเราเป็นคนที่กินอาหารไม่ใช่กินอาหารรสจัด เราก็เลย อืม โอเค ชอบ อืม ชอบ แล้วก็เรากินขนมจีนน้ำยาปูถือว่าอร่อยเลย แล้วก็ผักเยอะ ผักเยอะมาก มีทั้งผัก ผัก ผักดอง ผักดอง ผักต้ม ผักต้ม เออ แต่เขาจะเน้นกะทิ เออ ต้มกะทิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผักเยอะมาก อ่า ก็ ถือว่าประทับใจ เออ ก็ ก็ ก็ประทับใจแต่ไม่ได้กินแกงไตปลา อืม กิน กิน กินขนมจีนน้ำยาปู อ่า แล้วก็มีได้ไปเที่ยว เออ ถ้าไปชุมพรก็ต้อง ไปไหว้สักการะกรมหลวงชุมพรใช่ไหม เราก็ได้ไปดีใจมาก เพราะปกติอ่ะ เราก็มีลงใต้อะไรบ้างเนาะ แต่ว่าเราไม่เคย เราแค่ผ่านชุมพรเป็นจังหวัดที่แค่ผ่าน ไม่เคยแพะ ไม่เคยไปเที่ยวจริงๆจังๆ อ่า รอบนี้ก็คืออย่าว่าไปเที่ยวเราก็ไปเยี่ยมไปเยือนไป ไปเห็นไปซึมซับ ไปดูผู้คนไปดูวิถี เพราะเราไปอยู่บ้านพี่สาวเพื่อน อ่า เราไม่ได้ไปพักรีทรงรีสอร์ทโรงโรงโรงแรมหรูอะไรไม่ใช่ เราก็ไปอยู่กับคนพื้นที่นะ อ่า เขากินยังไง เขาพากินยังไง แล้วก็ เอ่อ เราชอบมากก็คือใบเหลียงผัดไข่ จริงๆแล้วก็เป็นอาหารโปรดของเราด้วย แล้วเราก็บอกพี่สาวเพื่อน <laughs> บอกไว้ล่วงหน้าเลย หนูเป็นคนชอบกินใบเหลียงผัดไข่มากเลยค่ะ หนูมาแล้ว <laughs> หนูหวังว่าหนูจะได้กินนะคะ ทำตัวตีเนียน โอ้พี่เขาก็ใจดีนะคะ ก็ทำใบเหลียงผัดไข่ให้กิน แต่ว่าไปก็มีตำส้มตำมีอะไรนะ เพราะว่าเอาจริงๆพื้นเพก็เราก็เป็นคนทางอีสานนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะกินอาหารที่บ้าน แต่ก็มีออกไปทาน อ่า กินข้างนอกบ้างอะไรบ้างนะ อืม ก็มีได้ไปคาเฟ่คาเฟ่ เออ มีคาเฟ่หนึ่งอ่ะ อ่า โอ้ย สวน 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 สวนเขียวนิล เออ สวนเขียวนิล ถ้าใครเป็นคนชุมพรน่าจะรู้จัก อ่า เราก็ไปชิมกาแฟที่นู่นเขาก็มีโรงคั่ว มีโรง โรงคั่วเอง เป็นกาแฟเขาเองด้วย ซึ่งถ้า อ่า เราก็เพิ่งรู้เนาะว่าทางชุมพรเขาก็มีกาแฟของเขานะ เออ แต่เขาจะเน้นเป็นกาแฟที่ค่อนข้างที่จะสตรองนิดหนึ่งนะ เข้มๆเนาะ เป็นโรบัสต้า ร้านนี้ก็จะเป็นโรบัสต้าบวกกับอาราบิก้า จริงๆแล้วเราเป็นคนชอบกาแฟนุ่มๆนวลๆละมุนละมุนเหมือนหน้าตา <laughs> เออ นั่นแหละ เราก็ไม่ได้เป็นคนกินกาแฟแรง แต่ก็ถือว่าเรากินได้นะ มันเข้มอยู่แต่มันก็ละมุน เออ ชงมาก็ ก็ ก็ละมุน เราชอบ ชอบใจมากเลย แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเม็ดกลับมา เพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นคนที่ชอบกินอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรา เราไม่ชอบผสม แต่เพื่อนเรานี่ติดใจ เออ เพื่อนเรานี่ติดใจ พี่สาวเราก็บอกว่า คน คนชุมพรน่ะเขาชอบกินโรบัสต้า เขาชอบกินกาแฟเข้ม เออ เขาไม่มากินกาแฟ กาแฟเด็กๆอ่าไอ้นี่กาแฟชงธรรมดานี่แหละ <laughs> ประหยัด กินเองกาแฟชงอืม ก็ร้านน่านั่งมาก แล้วก็เขาจัดแบบเหมือนสไตล์อ่าป่าอเมซอน tropical อะไรพวกอย่างเงี้ยเออแล้วไปก็ฝนตกโอ้ได้บรรยากาศสุดๆ ก็นั่งชิลได้พูดได้คุยกับกับที่ร้านเขาด้วยนะ แล้วเขาก็ไปเห็นเครื่องเครื่องเครื่อง เครื่องคั่วเขาน่ะเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจก็มีไปทานอาหารร้านหนึ่ง ก็อร่อยเออมีมีมีร้านแบบเรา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 คิดว่าอ่าส่วนใหญ่ร้านที่ชุมพรราคาจะ เป็นมิตรมากกว่าที่ระยอง <laughs> ก็คือราคาจะถูกกว่านะเราเรามีความรู้สึกว่าอ่าข้าวของเขา อ่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยจะจะถูกกว่าทาง ทางจังหวัดระยองเนาะแล้วก็เราชอบมากที่สุดก็คือการไปเดินตลาดเช้าของชาวบ้าน ไปเจอหอยแมงภู่ ตกใจมากหอยแมงภู่ที่นั่นโลสามสิบบาทเรานี่ฮึ แต่เราก็ไม่ได้ซื้อหรอกนะ เพราะมันเป็นวันแบบ วันวันจะกลับแล้วอะ่ะ เออ ก็ก็ซื้อหอยลายมั้งหอยหอยลายถุงเบ้อเร่อเลย ไม่เราว่าเกินโลอ่ะ เกินโลแปดสิบบาท เพราะเราอยากกินผัดหอยลายด้วย แล้วก็ขนม เออ ชุมพรเขาทำขนมเก่ง ขนมเยอะ ขนมไทย ขนม ขนมอะไรก็ไม่รู้อะ ขนมแบบเขาเอาแป้ง แป้ง แป้งเสร็จ เอาแป้ง แป้งเหมือนแป้งข้าวเหนียวอะ แล้วเขาก็มีถั่วไหม มีถั่วเหลืองนะ ถั่วเหลืองแล้วก็มะพร้าวแล้วก็เผือกนิดนึงแหละแล้วก็ก็ทำเป็นเหมือน เหมือนปอเปี๊ยะยวนน่ะ เออ แต่ก็ไม่ใช่มันก็จะมีแค่นั้น เออ ก็อร่อยอะแค่นั้นก็อร่อย แล้วก็ขนมไทยเยอะมาก เออ อุ้ยกินแต่ขนม ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะ ที่หน้าบานๆ เออ นั่นแหละก็สรุปก็คือประทับใจ เออชอบแล้วก็บรรยากาศที่ที่แถวๆบ้าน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 พี่กุ้งนะ บ้านพี่ที่ไปอยู่อะเออ แล้วคนชุมพรไอ้คนชุมพรอ่ะ สวนเขาน่ะเขาไม่ได้ไปปล่อยให้หญ้ารกนะเธอเขาตัดหญ้าสวยงามมากเลยตัดหญ้าเรียบดู โอ้ยบ้านมันมันดูมันดูสะอาดสะอ้านอ่ะเออมันดูสะอาดสะอาดคนชุมพรเขาก็บ้านเขาก็สวยๆนะบ้านเขาดูแบบว่ามีฐานะ เออ นั่นแหละ ก็สุดท้ายก็ถึงเวลากลับก็นั่งรถไฟกลับเหมือนเดิม อ่า ก็เที่ยวประมาณ เที่ยงคืน โอ้ no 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 ตีหนึ่งตีหนึ่งเออ เกือบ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 ตีหนึ่ง ก็สรุปรถออกก็ประมาณตีหนึ่ง ก็เป็นรถนอนขึ้นไปก็ก็นอน เออ พยายามนอน <laughs> ตอนแรกกะว่าจะแบบขึ้นไปกะหลับเลย แต่ว่ามันเหมือนเราก็จะมีการตื่นตัวเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งก็แต่สุดท้ายก็หลับ ก็ตื่นมาน่าจะเลยราชบุรีมาแล้ว เราก็ตื่น เออ เราก็ได้ยินตอนเพชรบุรีก็เขาประกาศว่า เออ มีใครจะซื้อ ขนมตาลเพชรบุรีไหม ต่อให้เป็นรถ เอ่อ แอร์ รถตู้นอน เขายังไม่ทิ้งคอนเซปต์ ยังไม่ทิ้งคอนเซปต์รถไฟ แต่เราก็ชอบนะสไตล์อย่างเงี้ย ชอบแต่เราก็ไม่ได้ซื้อหรอก เออ เราก็ฟัง ก็มีเจ้าหน้าที่เขาก็มาประกาศว่าใครจะซื้อขนมตาลบ้าง แต่ แต่ที่เนี้ยเขาจะเป็นลักษณะที่แบบว่าไม่ใช่ชาวบ้านขึ้นไง ก็จะเป็น จะเป็นเจ้าหน้าที่ถามว่าใครจะเอา แล้วเขาก็น่าจะ อ่า อ่า คนที่เขาทำขายตามสถานีต่างๆ เขาก็น่าจะส่งขึ้นมาให้กับ ให้กับ อ่า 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 เจ้าหน้าที่บน บน บน บนรถนะเนาะ อืม ก็ สักประมาณก่อนจะเข้ากรุงเทพประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้ง อ่า เจ้าหน้าที่เขาก็มาเซตตรงเซตเตียงให้เป็นที่นั่ง เออ เราก็นั่งคนเดียวนะ เรา เรา เรานั่งคนเดียว เพราะว่า อ่า ที่นั่งเรา เราเกือบไม่มี ไม่มีที่นั่งนะ แต่เนื่องจากน่าจะมีคนจาก จากทาง ทางหาดใหญ่ เพราะ เพราะรถเที่ยวนี้มัน มัน มันเริ่มต้นจากหาดใหญ่อะ เขาลงชุมพรพอดี เขาลงชุมพร แล้วเราก็ขึ้นจากชุมพรอะเข้ากรุงเทพใช่ไหม เพราะเวลาเรา เราขึ้นไปบนรถน่ะ เอ่อ น้องพนักงานเขากำลังเปลี่ยนที่นอนให้เรา เขาไม่ได้ให้เรานอนที่ ที่นอนอันเก่านะ คือเขาก็เอาออกหมดนะ เออ เขาก็เปลี่ยนผ้าปู เปลี่ยนปลอกหมอนอะไรให้เราใหม่เนาะ เปลี่ยนผ้าให้เราใหม่ อ่า ผ้าห่มให้เราใหม่ เออ นั่นแหละ เราก็ เออ ชิลมาก นั่งไป เราก็สั่งกาแฟมากินด้วยแหละ อาหารเช้าก็นั่งไปสิ เอ่อ มาถึงกรุงเทพถือว่าตรงเวลาเลย เพราะว่าเขาระบุในตั๋ว แปดโมงสิบนาที เราดูนาฬิกาปึ๊บ มาจอดที่สถานีกลางบางซื่อก็คือ อ่า แปด จุดศูนย์แปด อืม แล้วเราก็พอออกจากสถานี เรา เราถามเจ้าหน้าที่ อ่า ในนั้นแหละ ในพวก security อะไรพวกอย่างเงี้ยนะ น้องรปภอะไรอย่างเงี้ยว่ามีรถเมล์ผ่านไหม เขาบอกว่ารถเมล์คันไหนก็ได้ไป ก็จะไป อ่า ท่ารถตู้ที่หมอชิด เรา นั่นแหละ เราก็ได้นั่งรถเมล์แดงในรอบ โอ้ย หลายสิบปี คือเรานั่งรอบสุดท้ายไม่รู้ไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะ น่าจะประมาณ สามบาทห้าสิบ ตอนนี้รถเมล์แปดบาทอะ เออ นานมาก <laughs> เออ ก็สนุกดีนะ เออ ก็พอเราลง อ่า รถเมล์ตรง ตรงหมอชิดสองใช่ไหม เราแค่เดินสะพานลอยอะ ข้ามไปก็นั่ง ก็นั่ง อ่า ก็ไปสถานีรถตู้ แล้วก็กลับมาแล้ว ก็สรุปก็คือ อ่า รถ รถไฟเนาะ รถไฟกรุงเทพ อ่า ชุมพรก็จะ เก้าร้อยสิบเก้า บาท อ่า รถตู้ ร้อยแปดสิบ รถเมล์ แปด บาท นั่นแหละ ก็คือถ้าเป็นรถตู้ก็สองขาเนาะ สองเที่ยว แล้วก็รถ รถ รถไฟก็สองเที่ยว เพราะฉะนั้นทริปนี้นะ ทริปนี้ค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุด <laughs> ที่ใช้ในทริปก็คือค่ารถไฟ เออ เพราะว่าเราก็กินอยู่ธรรมดา แล้วก็พี่ๆ พี่ๆที่นู่นเขาก็พาไปเลี้ยงด้วย โอ๊ย ตายก็เกรงใจเขานะ ก็ถ้าเกิดพี่กุ้งเข้ามาฟังคลิปของเหมียวนะ ก็ขอขอบคุณพี่กุ้งแล้วก็พี่ไก่ด้วยแล้วกันนะคะ ที่ต้อนรับน้องอย่างดีเลย มีความสุขมากๆ มีโอกาสจะไปวุ่นวายชายทะเลใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็คลิปนี้ค่อนข้างยาวยาวว่าจะพูดแป๊บเดียว ก็ไปก่อน โอ๊ย ก็มานั่งเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง โอ้ ก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆคอมเมนต์เป็นอะไรที่มันมหัศจรรย์มาก เดี๋ยววันหลังมาคุยเรื่องคอมเมนต์ที่ทุกๆคน เอ่อ ทิ้งเอาไว้ดีกว่า มันเป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆ โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ รอบนี้คือพุธแน่ๆ ไม่เลื่อนค่ะ ไม่เลื่อน โอเค บายบาย มีความสุขทุกๆคนนะคะ จิ้ง